ไม่มีข้าวจะกิน เงินเนี่ยเงินเศษเหรียญบาทในมือเนี่ยโคตรมีค่าเลย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าชีวิตของคุณตอนนี้ดีอยู่แล้ว คุณสามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งกัญญาค่ะ กุ้งเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจสภาพชีวิตของคน เพราะว่ากุ้งเองเคยประสบมาแล้ว เคยอยู่ในจุดที่สูงสุดก็เคยมาแล้ว เคยอยู่ในจุดที่ต่ำสุดก็เคยมาแล้ว คุณจะต้องถามว่าจุดที่สูงสุดของกุ้งคืออะไรถูกไหมคะ กุ้งก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละค่ะ พ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวย แต่จุดที่สูงสุดในชีวิตของกุ้งคือ กุ้งมองเห็นเงินเป็นเศษกระดาษ แล้วถ้าคุณถามว่าชีวิตที่แย่ที่สุดของกุ้งคืออะไร จุดที่ไม่มีแม้กระทั่งที่จะอยู่ ไม่มีข้าวจะกิน เงินเนี่ยเงินเศษเหรียญบาทในมือเนี่ยโคตรมีค่าเลย คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ช่วงที่แย่ที่สุดของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า มองเนี่ยมองนอนเนี่ยมองขื่อแล้วอยากจะแบบฆ่าตัวตาย อยากจะแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไม่อยากนอนแล้วไม่อยากตื่นขึ้นมาตอนเช้าเลยอะคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่พอกุ้งคิดว่าไม่ดิ ถ้าเกิดชีวิตฉันผ่านไปได้อะมันมีอะไรให้ฉันกอบโกยอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่กุ้งอยากเอามาแบ่งปัน ว่าถ้าเกิดคุณกำลังท้อกำลังวิตกกับการใช้ชีวิตกับความเป็นอยู่ของคุณที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ยากเลย พูดเหมือนง่าย แต่คุณลองทำดูดิ คุณเอาความคิดเดิมๆของคุณออกไป เอาออกไปเลย เพราะว่าไอ้ความคิดเดิมๆของคุณน่ะ ถ้ามันจะทำให้คุณรวยได้อะคุณรวยไปนานแล้ว คุณเคยตื่นกี่โมง ตื่นเช้าไปทำงาน กลับทำงานเสร็จกลับมาบ้าน กินข้าวอาบน้ำนอน ถูกต้องไหม คุณก็ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดิ ตอนเช้าคุณตื่นให้ไวขึ้นอีกนิดนึง แล้วคุณมาทำอะไรที่คุณอยากจะทำ อย่างเช่น ออกกำลังกาย <laughs> รักตัวเองไง สวดมนต์ เป็นสิริมงคล ให้กับตัวเอง อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไปทำงาน พอไปทำงานเสร็จใช่ไหมจากที่คุณพอเลิกงานแล้วคุณกลับมาบ้านเนี่ย กลับมาบ้านแทนที่คุณจะเอนหลังนอนเลย หรือไปทำเรื่องไร้สาระ ดูหนัง ดูทีวี ดูละคร เล่นโทรศัพท์ ถ้าได้หยิบโทรศัพท์แล้วมันจะเพลินไปกับมันเลยถูกไหม คุณเปลี่ยนดิ เปลี่ยนเอาเวลาเนี้ยให้มันน้อยลงหรือให้มันหมดไป เพราะอันนี้แหละ มันเป็นตัวหนึ่งที่ถ่วงความเจริญของชีวิตคุณ คุณก็เอาเวลาเนี้ยเปลี่ยนใหม่ คุณเอามาศึกษาเรื่องที่คุณชอบ เรื่องที่คุณถนัด คุณชอบเรื่องไหน คุณก็ไปศึกษาเรื่องนั้น อย่าบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง โทรศัพท์เครื่องนี้แหละ สามารถสร้างคุณให้เป็นคนใหม่ได้ สามารถ คุณอยากรู้เรื่องอะไร คุณเปิดหาดูได้เลย เดี๋ยวนี้กุ้งก็ใช้วิธีนี้ คุณก็ต้องมาถามตัวคุณเองอะว่าตัวคุณเองอะ เกิดมาเพื่ออะไร คนทุกคนอ่ะมันมีอยู่แค่2วันเท่านั้นแหละในชีวิตเราที่สำคัญ 1คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเกิดมาเมื่อไหร่ 2ก็คือเราต้องรู้ว่าเราเกิดมา มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มันไม่ใช่มีแต่เราหรอกที่แย่ มันมีคนที่แย่กว่าเราอะร้อยเท่าพันเท่า แต่ว่าเราอะจะต้องลุกขึ้นมาสู้ เราจะต้องลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมาสู้ สู้ไม่ได้สู้เพื่อใครเลย เพื่อตัวเราเอง แล้วก็เพื่อคนที่เรารัก คนที่รอเราอยู่ นั่นแหละ คือคำตอบของชีวิตของคุณหรือเปล่า ลุยเลย รออะไร เวลาน่ะ มันหมดไปเรื่อย หมดไปเรื่อยๆ หมดไปเรื่อยๆนะ แล้วคุณไม่สามารถย้อนมันกลับมาแก้ไขอะไรได้ แต่เราเริ่มใหม่ ทำใหม่ ทำใหม่ เพื่อตัวของเราค่ะ